สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ สองทุ่มครึ่ง 26 สิงหาคม 2566 ครับ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับอ้าว แย่แล้วครับ ทำไมบนสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆมีข่าวว่า จะเลิกแจกเงินคนละหมื่น เงินดิจิทัลวอลเล็ตอ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ก็จะทำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้คนอายุ 16 ปีทุกคนได้ใช้กันรายละเอียดท่านผู้ชมคงทราบบ้างแล้วแต่ช่วงวันสองวันมานี้มีข่าวว่า จะมีการยกเลิกจะไม่แจกแล้ว อ้าวจริงหรือเปล่าเรื่องนี้ ติดตามครับจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ครับ นางสาวตรีชฎาศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยชี้แจงแล้วเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2566 บอก อย่าหลงเชื่อข่าวปลอม ไอ้ที่บอกว่าจะเลิกแจกนะข่าวปลอม เรื่องจริงก็คือ การแจกเงิน 10,000 บาทดิจิทัลสำหรับผู้อายุ 16 ปีขึ้นไปนั้น เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยเลย ที่เสนอให้กับพี่น้องประชาชนตอนหาเสียงเอาไว้ ถ้าได้เข้าไปบริหาร ได้เป็นรัฐบาลและบริหารก็จะรีบทำนโยบายนี้ทันทีซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างจัดตั้งรัฐบาล มีนายกรัฐมนตรีแล้วโดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่ได้เข้าบริหารประเทศเนื่องจาก ต้องรอการแต่งตั้งรัฐมนตรีให้ครบทุกกระทรวงก่อนจึงจะมีการบริหารประเทศต่อไปและเมื่อบริหารประเทศแล้วนโยบายหลัก ไอ้แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี่จะต้องทำแน่นอนไอ้ที่บอกว่าจะยกเลิกเป็นข่าวปลอมพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับ นอกจากนั้นในสื่อโซเชียลต่างๆยังมีข่าวปลอมอีกมากมายในระบบออนไลน์ในระบบโทรศัพท์ต่างๆมีการหลอกให้บอกว่า ให้ติดตั้งแอป เอาไว้ก่อนเพื่อรอรับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลที่รัฐบาลจะแจกนะครับ อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับอันนั้นก็เป็นข่าวปลอมอย่าไปหลงดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้น พรรคเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างจัดตั้งรัฐบาลและยังไม่ให้มีการลงทะเบียนใดๆและยังไม่ให้มีการติดตั้งแอปใดๆทั้งสิ้นนะครับ การ มีข่าวบอกว่าให้ติดตั้งแอปโน่นแอปนี่เพื่อรอรับเงินหมื่นอันนั้นจึงเป็นข่าวปลอมทำให้ประชาชนสับสนวุ่นวายและอาจจะเป็นมิจฉาชีพพอเราไปกดติดตั้งแล้วกลายเป็นแอปดูดเงินจากบัญชีธนาคารของเราอย่าหลงไป ติดตั้งแอปนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของ มี SMS แจ้งเตือนมายังผู้คนทุกคนทุกท่านหลายคนได้รับไปแล้วว่า ท่านได้รับเงินดิจิทัล 10,000 ให้ติดต่อขอรับจากเจ้าหน้าที่แล้วก็มีลิงก์ให้กดอันนั้นอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาดครับเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพเมื่อท่านหลงไปกดลิงก์ก็จะสูญเงินในบัญชีธนาคารของท่านได้นะครับก็มีข่าวลือข่าวปลอมต่างๆที่เกิดขึ้นใน สังคมออนไลน์อย่างมากมายช่วงนี้เกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท นะครับโดยเฉพาะ ข่าวว่าจะยกเลิกการแจก ยกเลิกการแจกไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอย่าหลงเชื่อข่าวลือเรื่องจริงก็คือพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าแจก เงินดิจิทัล 10,000 บาทขอให้เขาเข้าบริหารประเทศก่อนตอนนี้อยู่ระหว่างจัดตั้งรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็เหลือแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีครบทุกกระทรวงหลังจากนั้นเข้าบริหารประเทศก็จะเริ่ม ดำเนินการโครงการทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้แจ้งพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ